สวัสดีครับอยู่กับผมกะเหรี่ยงบนเขานะครับวันนี้ผมกับจักเกอร์บอยก็จะเข้าป่าลึกนี่ครับไม่รู้ว่าไปที่ไหนนะก็รอให้เดินไปเรื่อยๆนะจักเกอร์บอยนะ
ครับผม สวัสดีครับผม
อ๋อ
ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม The Jungle Boy นะครับ หรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับ พี เอฟ ซี ก็น่าจะเอ่อเห็นหน้าเห็นตาผมบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้าป่ากับพี่ชานะครับ พี่ชาเองก็ไม่ได้เข้าป่ามากี่วันกี่เดือนกี่ปีเนี่ย
โอ้ ไล่วามเหมือนกัน
หลายวันแล้วนะ
มันท่านว่าจะเบียเลยนะ
<laughs> ครับผมก็ที่ผ่านมาพี่ชาก็เอ่อไปทำงานนะครับตัดอ้อยนะครับผมซึ่งอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะครับ
ตัดอ้อย
วันนี้ก็เลยพี่ชาเนี่ยชวนผมมานอนข้างห้วยนะครับนะจุดที่มีน้ำนะครับ จะได้รู้สึกสดชื่นนะครับ
กินข้าวไม่ไหวเนี่ย
ขึ้นเขาไม่ไหว
ไปกันเลยนะ
<laughs> ครับผม
ปลาปลา โอ้ยจักรบอยอันนี้ใครไม่ได้ครับเนี่ยเนี่ยเจอป่ะ
เนี่ยโอ้ใช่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 
เนี่ยมาดูดิเนี่ย โอ้ใครไม่ได้ครับมาโอ้ได้ปลาแล้วตัวหนึ่งนะโอ้ไล่ตัวเนี่ย
มาสีตัวเล็ก
ปลาซิวกินได้นะ แต่ไม่กล้ากินหรอกเดี๋ยวให้แมวกินนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้ามันติดคอ เออจักรบอยเนี่ยเจอห้าใครเนี่ยจักรบอย ฮะ
ๆไหน
นี่ไง
โอ้
โอ้พอดีเลยมีน้ำมันมีน้ำตกด้วยเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับพี่
โอ้โหใครมาสร้างไว้ก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้ ไม่รู้ดิ นั่นเราขึ้นไปดูดิ เฮ้ยมันกล้าไปนอนป่ะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวจะเข้ามาไล่ยิงนี่ที่ผาย
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จริงเปล่า
น่าจะจริง
โอ้ ว่าน่าจะมันทันหลายวันแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ น่าจะคงไม่อยู่อ่ะ นอนได้ป่ะวะ
ไม่เห็นมีใครอยู่นะ
ไม่มีใครอยู่เลย
อืม
โอ้ว่าข้าพูดทำมันไม่แล้วมั้ง
ใช่ไหม
เนี่ย
ไม้มันยัง
ไม้มันยังเออเขียวอยู่เลย
ไม่แห้งเลย ใช่
ดูเนี่ยโอ้โหมีน้ำตกด้วยเนี่ย พอดีเลยอยู่นี่เล่นน้ำ แล้วจะก็ไปคืนนี้นอนนี่เลยนะ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวต่อแล้วพอดีเลยเนี่ยมันมีน้ำตกด้วยไง
เต็มที่เลย ครับ
พอดีเลยเนี่ย
อ๋อพี่ว่าไงผมก็ว่างั้นแหละ
อ่าโอเค นี่นี่นะครับพี่ผมกับจักรบอยก็ ครับตอนนี้เราสองคนก็จะนอนกับที่นี่แล้วนะครับคือห้างใครก็ไม่รู้นะนอนได้แหละเพราะว่าเจ้าของถ้าเจ้าของมาก็ถ้ามันไล่เราเราก็เดือดต่อออกจาก
ครับ อืม อืมใช่เราก็
ทางเขานี่แหละ แล้วก็ไปนอนที่อื่นก็ได้เพราะมีแปรอยู่แล้วข้างหลังเนี่ย
ใช่เราก็ไปนอนที่ ใช่
นี่นะครับพี่ว่ามีน้ำตกด้วยนะดูนะครับ เขาเพิ่งมาทำใหม่นะ
ใช่
ทำไมเพราะว่าไม้ยังไม่แห้งเลยเนี่ย
ใช่
ยังเขียวอยู่เลย
ยังเขียวอยู่เลยนะ
นะอาจารย์ก็ไปเอา
โอ้บรรยากาศดีนะตรงนี้
เอาตังนี้เลยนะนอนนี่เลยนะ
ได้เลยครับผม
ครับตอนนี้ผมเขา หา คุณหาอะไรก็ สักพักหนึ่งนะ
ครับ
พักพ่อก่อน
ใช่เดี๋ยวนั่งพักก่อนสักแป๊บนึงแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนะ
โอเค ครับ นี่ก็จะให้ลูกพี่ใหญ่ของเขานะ ลูกพี่ใหญ่
ครับผม
นี่ลูกพี่ใหญ่อยู่ของเขา แล้วพี่รอกินอย่างเดียวนะ <laughs> นี่ก็เพิ่งจะแอบไปดูตะขาบ พี่เขาไม่รู้ว่าของใครนะ ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่านะนะครับพี่ นี่ครับปลา ได้ตัวหนึ่ง ได้สองตัว นี่ก็จักรบอยจะทำกับข้าวเมนู แต่นี่จักรบอล ครับ ฟัดเออไอ้ถั่วนะจะบอกฟัดทอเกือบคุณเงอฟัดแล้วนี่นะไม่ใช่นะ ผู้ผิดขอโทษที เอาผมไปจักรบอลนะ
พี่ชายนี่เป็นคนพูดตลกนะพี่จริงเลย ฟักฟักใช่ไหม
อืมว่า
ไม่ใช่ฟักอยู่นะ
<laughs> ว่าตอนแรกจะบอกว่าถั่วฟักยานะแต่แบบฟัดทองเลยโอ้โหเกือบฟัดเลยนะ
เออตัวฝักยาวนะครับ เกือบฟัน
เออ ไอ้เจ้าไอ้เจ้าก็เบอร์ คือที่ไม่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรครับ
นะ โอ้ภาพเบี้ยหมดเลยเนี่ย พูดภาพเลยพูดไม่ถูก
เอา เอาตัวรอดนะ
เออรอดไม่รอด
เอาตัวรอดได้ไหมจุดเนี้ย
โอ้จะติดคิว
อ่าจะพาเปียก แล้วดีๆนะผมไม่เปียกอ่ะ
อ่ะ
อย่าทำเพราะผมตกนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยววันนี้แหละ
ถ้าเปลี่ยนไม่เป็นไรยังมีฟืนอยู่ยังมีไฟอยู่ อืม กลัวอะไร
อืม
ฮะ ไม่มีไม่มีเมียกลัวตายเหรอ ฮะ เมียไม่มีโอ้โหตายไปก็ไม่ไม่มีใครร้องไห้หรอก
อ๋อโอเค
มีแต่พ่อกับแม่นี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ โอ้ย ทีนี้เรากินเมนูจากก็บอยอย่างเดียว ไม่ได้พูดเลยวะ นี่
รั่วเลยเหรอ
ปกติแล้วต้องซื้อปลา ไม่ใช่ปืน
ไม่ใช่สีแล้วเยอะหมดแล้ว
ปกติแล้ว ทำอะไรก็ใจเย็นๆน่าใจเย็นแล้วยังไม่ได้
นี่ครับทุกคนก็เมนูแรกนะครับทอดไข่เหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้เป็นไข่ดาวก็แล้วกันนะครับคนละฟองนะพี่ เอฟ ซี ปกติผมเนี่ยจะทอดแต่ไข่เจียวนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะพี่ เอฟ ซี ตอนนี้น่าจะได้แล้วล่ะ รอมา เอออันนี้ดีนะไม่ติด
ใบแรกนี่มันติดใช่ไหม
ใช่ใบแรกมันติด
อืม ใบที่สองนี่ ลื่นเลย ลำลื่นแล้ว
<laughs>
อ่าโอ้
นี่สวยนี่สวยนะ
นี่อร่อยเนี่ยน่ากินเนี่ยน่ากินเนี่ย
อืม แล้วก็เปิดเลย
ยังลมมันพัดไปทางโน้น
ยัง ยัง
อืมหอมที่ไหนลมมันไปทางโน้นมันไม่ได้กินเลยนี่จมูกตาลลงไปมั้ย
อ๋อโอเคครับ โอเค <laughs> หอมเมื่อไหร่บอกผมด้วยนะ
<laughs> น่าจะไหม้นะ
อืม
อืม ถ้ามี ถ้ามีซีอิ๊วลาวเนี่ยเออน่าจะอร่อยนะ
อะไรนะ
ซีอิ๊วลาวอ๋อซีอิ๊วดาว
อ๋อ
อ่า
<laughs> ซีอิ๊วดำ
เรียกเออเรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูกโทษที
อ๋อ ซีอิ๊วเหลาซีอิ๊วเหลาผมก็งงเลย
อืม โอ้ พูดผิดขอโทษ
ครับไม่เป็นไรครับให้อภัยกันได้
<laughs>
คนเราผิดพลาดกันทุกคน
ใช่นะ
ใช่ครับผม
เนี่ย
เกลือเนี่ยมันเค็มมากเลย เค็มเกินไปหรือเปล่าไม่รู้
เอาพอดีพอดีดิ มันไม่ใช่เค็ม เดี๋ยวกินน้ำไม่ไหว
โอเคครับมันจะแห้ง อืม ของแท้
ไม่ละไม่ละ
กินแบบคนป่า
อันนี้มันไม่ใช่
เฮ้ย
อันนี้มันไม่ใช่คนป่ากินแล้วเนี่ยคนในเมืองกินแล้วเนี่ยกะเพราเนี่ย
ฮะ คนในเมืองกินใช่ป่ะ
ใช่คนในป่าป่ากินเนี่ยมันต้องมีเนื้อสัตว์
อืม
สด
ผักสดอะไรพวกเนี้ยนะ
ๆอืมผักผักกุ้นสดของป่า
ครับผม เอาให้เต็มหม้อนะพี่จ๋า
อืมมันจะหม้อโอ้ดูไฟไหม้แล้วเนี่ยไฟลุก
นั่นแหละ
ไฟคอมันแล้ว
นั่นแหละต้องให้ไฟไหม้
อืม
มันถึงจะอร่อย
มาได้ลูกพี่
โอ้ได้ครับผม
ยังไงเกรด
แซ่บอร่อย ใส่กับชื่อผม
ว่าไง
ร้อนมากเลย ยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อยไหม อืม
อืม โอเคนะ
โอเคนะ
แต่ว่าถ้ามีโอ้ดูเนี่ย
อืม
มัน ถ้ามีซีอิ๊วดำอย่างที่พี่ชาขอให้มันสุกกว่านี้นะ
นี่นะสลับบียาวนะถ้าไม่ยาวเนี่ยไฟไหม้มือหมดเลย
อืม โอ้ ร้อนมือมากเลยเนี่ย
หม้อตัวไทยเนี่ยนะ
เมนูสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ
อืม นออะไร
นั่นก็คือ
ไก่ไหนไก่ในป่าแล้วไก่ในบ้าน
อันนี้ไก่ต่างดาว
<laughs> ไก่ในตลาดนั่นเหรอ
ไก่ <laughs> ตลาด นะครับผัดพริกแกงไก่ครับทุกคนเมนูสุดท้าย อ่าเดี๋ยวเราจะ ทำให้พริกแกงเนี่ยมันสุกก่อนนะครับ จริงๆน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าไก่เนี่ยมันมีน้ำมันอยู่แล้ว มันดื้อๆเหรอ มันสร้างมาจาก ไอ้วะน่ะ ที่ละเออมาอะไรดีได้ในพัดดู
ไปถ้วยน้อยเนี่ยจะได้กินน้ำไงนะ
ได้เลยครับ อยากกินน้ำใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมจัดให้
แต่น้ำไม่มีอยู่แล้วเนี่ยเยอะแยะ อยากจะกินน้ำแกง
โอเคครับ
ถ้าวันนี้ให้พาจักรบอลมากับจักรบอลทุกวันเลยนะ
อืม
มันจะได้ไม่ต้องหุงข้าวไม่ใช่หรอก
อืมโอเค เป็นไร
อืมขอ ได้ น้ำพริกด้วยน้ำพริกน้ำพริก
มีน้ำพริกด้วยเหรอ
ก็ไปกินในน้ำพริกมันเนี่ย แต่มันไม่ให้สั่นให้เจอเนี่ย
อ๋อน้ำพริกไม่มี
ว้าว
มีแต่พริกสด
สุดยอด
กินอย่างนี้เลย
นี่นี่นี่อร่อยอร่อยนี่
นั่นน่ะ
นำไปกินข้าวได้ที่น่าใครยังไม่อร่อยเท่านี่นะ
อืมใช่ไหม
ครับผม อืมว่า เนี่ย แม่จักรบาล
อืมครับ
เนี่ยเนี่ยอนาคตเนี่ย ถ้ามีเมียนะ
อืม
ทำร้าน เล็กๆชั้นร้านหนึ่งทำเป็นร้านอาหารก็เรียกว่าเนี้ยร้านอาหารต่างๆเหรอ
ครับผม ใช่ครับ
อืมเนี่ย
เปิดร้านได้เลยใช่ไหม
เปิดได้เลย มันต้องทำทุกวันนะถ้าทำวันอยู่วันนี้เดี๋ยวลูกค้าให้
<laughs>
อืมแล้วก็ ถ้าพี่เข้าไปกินก็ให้ฟรีนะ
อืมได้หรอ
อืม
ให้โปรโมทร้านให้เยอะ
อืม ไม่ถ้าไม่ให้ฟรีก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง มันได้มีโปรโมชั่นใช่ปะ นี่จะเศร้าเนี่ยว่าให้ฟรีฟรี
อืม
ให้ฟรีฟรีเลยมั้ย
ให้กินฟรีเลยใช่ไหม
อืม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นี่แม่เราต้องมีน้ำใจนะ
อืมครับ
มีน้ำใจ ลาบลูก ลาบกับตู้ ว่าในในที่ข้าวีมันมีว่าแต่หลักที่โทนแบบว่าเออนะ มันคิดที่บ้าหรอ มันไม่คิดที่มันก็ที่เจ้าบ้านเกี่ยวกับเราไม่ได้มันหนีเลยนะ
ไม่ใช่เลย
โอ้โหลูกพี่ตื่นขึ้นมารอบนึงน่าหิวข้าวมาจากไหนไม่รู้ ลูกพี่
กินข้าวรอบแล้ว
กินข้าวไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ
โมไปโมมาหิวข้าวเฉย
อือหือ เห็นได้ว่ากินข้าวไม่เคยอร่อยเหรอเออคิดเออคิดที่จะเศร้าเหรอ
อืมก็จนจะสั่ง
เนี่ยลูกพี่
ก็เลยหิวข้าว
อันนี้รอบดึกนะเนี่ยเนี่ยรอบที่สองนะลูกพี่นะ
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้ก็จะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะลูกพี่นะ ได้ไม่รู้เลยได้โอ้ได้ตัวหนึ่งเนี่ยตัวใหญ่เกินนะครับ โอ้โห เออหลุดละชีพหาย โอ้ยังไม่หลุดท่านนี่โอ้โหไอ้นี่ตัวเล็กท่าน นี่ตัวนี้ช่วยมานี่นี่ดิ เดี๋ยวเมื่อกี้หลายตัว ติดบานะเนอะโอ้นี่ก็มีอยู่นี่ว่ะ ได้อยู่สองตัวนะ อันนี้นะช่วยมาโอ้โห หนึ่งตัวสองตัว สามตัว ครับ
นี่คือบัตรทอดตัวนะครับมันจะชอบบนเขา
ผม นี่ก็ ครับตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วนะครับผมผมก็ต้องขอลานอนก่อนนะครับ ผมถ้าก็สองคนเนี่ยจักรบอยยังไม่นอนนะจักรบอยทำแก้วอยู่ไง
ทำแค่
ตรงนี้
ไม่มีอะไรทำ
อันนี้ทำแก้วจะส่งให้แฟนรู้เปล่าก็ไม่รู้นะ
ส่งให้ เอฟ ซี
ถ้าไอซีชอบก็เออเออสับพื้นได้นะ
<laughs> นี่ครับผม กำลังเหล่าอยู่เลย
เนี่ยรู้สึกว่าทำไปหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย
ไม่ใช่ทุกคนคือมันไม่มีอะไรทำไงอยู่ว่างๆนะครับก็เลยหาอะไรทำเล่นๆนะครับ จะได้ชงกาแฟกินพรุ่งนี้
นี่ครับพี่คนไหนชอบก็อันนี้นะสั่งได้นะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะกระบวยจะทำให้ทำเจ็ดเลยนะคนละใบคนละใบ
เดี๋ยวต้องเอากระดาษไฟถู
แล้วก็
ทาสีทาชแลกให้มันเงาสวย
แล้วก็จะกระบวยจะทำกับไอ้เขาเรียกว่านะมึงจับเหรอไอ้หนึ่งตะขอเหรอ
อ๋อใช่ใช่
อันนี้เนี่ยขอบพื้นทำอันนี้ยังยังไม่เสร็จนะรอให้เสร็จก่อน อันนี้ยังไม่เสร็จไม่ดี
อันนี้เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จ ก็คุณนอน
อืมได้เวลานอน
กินเช้าก็ ไปที่กินกาแฟ สวัสดียามเช้านะครับเช้าวันนี้ก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับเพราะผมสองคนเมื่อคืนนี้เหตุการณ์นี่โอ้โห ตื่นขึ้นมาตีหนึ่งรอบหนึ่งนะครับที่คืนหนาวมากนะครับจากก็บอยปืนนี่หมดเลยนะจากก็บอยนะ
เนี่ย หมดเลยครับนอนไม่ได้ทุกคนโอ้โหต้องตื่นเป็นระยะระยะครับตื่นมาก่อไฟครับผม
โอ้โหดูจากก็บอย สองคนเลย
หนาวสุด
เพราะว่า น้ำระเหยน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจากก็บอยนะ
ๆครับ
น้ำขามก็ลงด้วยโอ้โห
บางครั้งก็ลงเมื่อคืน
หนาวก็หนาวใช่ไหม
หนาวมากๆครับ
นะครับก็เช้าวันนี้ผมก็จะต้มน้ำร้อนกินกาแฟก่อนนะครับ
ครับ
เช้า ตอนเช้าเนี่ยได้กินกาแฟก่อนนะอย่างแรกเนี่ยอาหารนี้ กินกาแฟ ถ้าไม่กินกาแฟเนี่ยรู้สึกว่า มันขี้เกียจยังไงไม่รู้นะ
เป็นไง <laughs> กินกาแฟแล้วมันจะได้ตื่นตื่นเนาะ
อืมกินกาแฟแล้วโอ้โห
เออ มันจะได้ลุกใช่ป่ะ
อืมจะได้ลุกขึ้นโอ้โห โอ้ย พอแล้ววะน้ำเหมือนไม่เดือดเหมือนกันตัวบ่อย นะ
เออ
น้ำเดือด
ยังไม่เดือดนะ
ไม่รู้ดิ
น่าจะเดือดแล้วมั้ง
เหมือนมันไม่เดือดเลย หากินได้
ดูดิ
อืม เจ๊อะไร อะไร
อืม ต้องชนแก้วอ่ะ
อืม โชแก้วโชแก้วอันนี้แก้วจะมั่วอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ต้องตื่นเพื่อนแล้วมั้ย น้ำมั่วอย่างคุณบอก
ยังครับ
เอาละกินกาแฟเร็ว
ได้ไม่กินเลยแค่กาแฟ
ฮะ
กินแค่กาแฟ
เก็บของเก็บของกลับบ้าน ใครก็เราโอ้โหไม่ ไม่มีหนังกินเลยจากเรื่องบอย ครับผมตอนนี้ผมถ้าต้องคนก็เช้าวันนี้นะกินกับกาแฟกาแฟที่เรียบร้อยนี่หลังจากนี้ผมก็ต้องขอลากลับบ้านก่อนนะครับ
ครับผม
ก็คือวิดีโอนี้ ถ้าพี่เพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้พวกคุณทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวครับผมลาก่อนครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย